หนึ่ง ฮะ
<laughs> ยังแอคอยู่ดูว่าที่ได้อยู่สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่องสาวแคท พ่วงซิ่งนะคะวันนี้เราก็มาทำตามขวัญใจวัวนมนะคะ
นี่ครับ
ข้าวโพดแห้งเคล้งแง้งอยู่นะคะ
ข้าวโพดแห้งแล้ว ข้าวโพดติดแล้งหน้าฝนนะครับ ฝนไม่พอกำลังออกดอกหัวกำลังเม็ดกำลังเป็นน้ำนม แปลงนี้43ไร่แปลงใหญ่ครับ
หาเม็ดมันมาให้บอกค่ะ
อะไรคิง
พี่คิงประกาศอะไร
อะไร มานี่หน่อยมานี่หน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปหา
<laughs>
สวัสดีครับมาพบกับทีมงานย่าซิ่งนะครับ
พบกับทีมงานย่าซิ่งว่าไงครับ
เรือลูกมันเรือลูกมันยังไม่ช่าง
เหลือลูกยังไม่ช่าง
ตีเลยกี่โลประมาณกี่โล ตันหนึ่งได้ไหม
ไปตีปะ
ขึ้นไปดูดิของเยอะไหม
อันนี้ให้แก อันนี้ก๊อตไปดู
ลืมเทเมื่อเช้าอ่ะ
ก๊อตดูก๊อต นี่นะครับ ขวัญใจบนมเสียคิงนะครับ วันนี้เสียคิงบอกว่างานหมูอีกแล้วแปลงใหญ่ครับ
งานนอนเงินดี
งานนอนเงินดี ที่มีที่ไหน วันนี้เอากี่พวง5 พวงพอไหม ไม่พอหรอก
ตัดยันเช้าวันนี้
ตัดยันเช้าตัดยันเช้า นี่ครับใครเห็นรถคันนี้โบกได้ครับโบกได้ เด็กสุรินทร์มาเยือน
พี่คิงทำไมไม่ดำตัวลูก
ไม่สะเทือนได้ไง แน่
ประกาศสิทำไมไม่ดำตัวลูก
อาการเป็นไงบอกหมอตีเมื่อคืนตัดถึงตี 3เลย เมื่อคืนตัดถึงตี 3หลอนเลย
โอ้ยปิดเพลงปิดเพลง เอาปิดไฟปิดไฟ
เอาลองสามชาให้ฟังหน่อยสิ
เป็น
เอาดูละกีดูละกี
เป็น
เอา
เอาสามชาสามชา
เป็น
เอ้ยยกนึงก็ได้ไป
โอ้ย เอา
มาถ่ายอะไรตอนนี้นู่นถ่ายนู่นแล้ว
เอาไม่ก็ดูละกีให้ก่อน
อันนู้นโดนขโมยแต่
นั่นดิ
เขาแต่งเตรเขาอยู่นั่นน่ะ เขาปากขวดเม็ดเขาอยู่
แต่หายโดนขโมย
ไหนไหนพี่คิงทำไมลืมตัวลูกเรา
เนี่ยครับรถคันนี้ไฟมันเยอะครับ
ลืมเทของออกจากตัวลูกอะ
ลืมเทของนี่ดูทำงานดึกเกิน
ทำงานดึกจนสมองเบลอครับ
ขับมาของเต็มตัวลูกเลยนะ
<laughs>
เยอะไหมนะพี่คิง
เยอะอะ
ด้านหนึ่งก็หน้าเดียว
อ๋อ
ตีออกไปเลย นี่ครับ พี่หลงพี่ใหญ่ของเรา
พี่หลงโดนขโมยเตลูก
โดนขโมยแต่
สี่ปาก
ไหน นี่นะผลงานที่ไปจอดอยู่ที่โรงแป้งนะ โอ้โห5 ปากครับไม่เหลือสักปาก
โจรจงมอบตัวเดี๋ยวนี้
โจรเอาฝากถึงโจรหน่อย
โจรจงมอบตัวซะ
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
จอดมากี่ปีนะ
จอดมาก็1 ปีแล้ว
จอดมาเกือบเป็นปีแล้วแต่มาหาย
แต่ไม่เคยหายแต่วันนี้มาหาย
ทำไมยังกล้ามาล้วงคองูเห่า ที่ไหนได้งูดิน
นี่แถมก้อนไว้พร้อมมานี่ นี่เด็กก้อนนี่
โอ้
ไม่คน
อันนู้นเต็มแล้วเหรอแล้ว ไปดู
ขึ้นไป
ขึ้นไปดูมุมสูง ไปแล้ว นี่เสียคิง จะต่อครับต่อจากพ่วงนู้นเต็มแล้ว เอาขยายสุดแล้วเหรอดูยัง ครับ คันวิกเตอร์เต็มแล้วครับ นู่นรถตัดแปลงนี้43 ไร่ แล้ว วันนี้ตัดอยู่บริเวณนี้ก็ประมาณอยู่200 ไร่
เอาเพื่อนนี่พี่ไปไหนหรอ
คือนู้เอาไปก่อนนู้เราจาน
ดูเสมียน ถือแต่บิน
นี่ได้คืนนี้เอาไหม
จับแต่ฝักข้าวโพดแมว
เอาพักมีแค่เนี่ยเอาจะไว้แห่งได้อย่างไรนี่
เอาใส่ในนี่ไม่ได้ เขาต้องบดก่อน
เอาให้เบิ่งซื้อ
เอามาเบิ้ง นี่นะครับข้าวโพด ไม่เจอน้ำฝนเนี่ย
แรงเนาะ
มันแล้งก่อนนะครับเขาเลยต้องบดต้น แต่บดก็ได้ราคานะครับ
ใครสนใจมาเด้อ
เนี่ยครับ
ตันละ 1,100
เนี่ยกำลังพอดีครับเนี่ยกำลังพอบดเลย
อ๋อนี่มันขาดน้ำอยู่
มันขาดน้ำครับมันแห้ง
ทำไมขาหน้ามันมาเพื่อกัน
พี่วิกเตอร์มาแล้วแทนที่จะให้พี่วิกเตอร์วิ่ง ที่ทางรถเปล่าวิ่งตัดล่อง โอ้
ดีขึ้นเนี่ย
อาการไม่ค่อยดีแล้ว ทำงานจนเบลอ
ขาเริ่มหักเริ่มข้างหนึ่ง
<laughs> คิดถึงลูกพี่แก่นจังเลย
มันทำไปบ้านเป็นนี่เลย
อ๋อนี่คือไปบ้านมาใช่ไหม
ฝากถึงลูกพี่แก่นหน่อย
โอ้ลูกพี่มาเร็วๆเถอะ
คิดถึงลูกพี่แก่นแล้วพองานหมูหมูลูกพี่แก่นไม่อยู่
หมู
เมื่อกี้ขี่รถพ่วงไปเตอไปชัยนาทน่ะ
ขี่รถพ่วงไปชัยนาท
ขี่รถพ่วง ขี่รถพ่วงไงรถที่นี่แหละ
ตอนนี้ทีมงานไปตัดอยู่ชัยนาทอีกหนึ่งคัน รถตัด กระจายกำลังกัน
พวกทำไมตะอุ้ยใส่จะมานี่มั้งเอาไปนู่นคันนึงมาจะเจ็บแล้ว
แม่ลูกพี่สั่งไว้200 ตันจะได้ไหมวันนี้
วันนี้กำหนดลูกพี่ใหญ่สั่งมานะครับเฮียกล้องสั่งมา กำหนด
แม่เมื่อคืนนี่
200 ตัน
อะไรนะเมื่อคืนนี่บอกว่าสองพ่วง
เอา 5พ่วงก็พอวันนี้ ลูกพี่บอกไม่ให้ทำงานดึกแล้ว ให้พักผ่อนกันมั่ง
แม่ บอกว่าไอ้ กันเลิกกี่โมงตี 3ครับ
ฮะ
โทรมาบอก
พอบอกไปตี 3ปุ๊บทำไมเลิกดึกจัง
<laughs>
ลูกพี่ของพวกนะครับ
ทีมงานนี้ไม่ค่อยกินข้าวหรอกครับกินเวลาเดียว ว่าจะกินก็ทำงาน
ได้แต่ว่าจะนะ
ว่าจะกินแต่ว่าทำงาน
ดูพี่วิกเตอร์เขาใส่มาเต็มเลย
เอางานก่อน พี่วิกเตอร์มาแล้วพร้อมไปแล้ว
โยกไปโยกมา
นะดูพี่นัทก็ฟังนะ
ใส่ไม่เต็มใส่ไม่เต็มเขาเราเนี่ยถ้าโยกไม่ดี โยกไปเรื่อยโยกไปเรื่อย
วันนี้ต้อง5พ่วง
นี่ นัทก็ฟัง ดีนะยังฟังยังพอมีใส่ได้
โยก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 
แค่รอพี่วิกเตอร์มีเจอไหม
ครับ เห็นว่าพุนๆนี้ก็ไม่กี่ตันหรอกนะครับตามน้ำหนักนะครับ เพราะว่ากระโพดมันแห้ง
พี่ใส่ตามนักไหม พี่กำลังเอารถมา
เอารถไป
นิดหน่อย มีคันนึงอยู่บ้านเนี่ยสามยี่
เอาข้างในมา
คันสามยี่
ไป
นักไม่ดีนะ
นะ
นักไหม
อย่างก็ไม่ค่อยนัก
ไม่ค่อยนะ
อัน ไม่เกินหรอก
เนาะ มันใส่แบกมันก็ใหญ่จะตันด้วยมันจะเตรียมกล่องกันเนาะ
ข้าวโพดมันแห้งด้วย
นั่นเอง
อัพได้แล้ว
ฮะ
อัพได้แล้ว
นั่นเอง มันกระเทือนเนี่ยเนาะ ใส่แบกก็กระเทือนน่ะ
ไอ้ก้อนมันทำอะไรอีกนี่ไอ้ก้อนมันตัดครึ่งอีกอะ
ทัดเครื่องนี่แล้วมันเที่ยวมันวิ่งยาก
มันตัดคืนเนาะ
วิ่ง วิ่งทัดเครื่อง
ถ้าวิ่งลายยาว
เดี๋ยวก็จะไม่เกินหรอกคุณ
ไม่เกินไม่เกิน
โคตรเบาไปเลย
นี่ครับรังผึ้งครับนี่ครับ
มันมาติด
รังผึ้ง
ใครอยาก เฮ้ยหน้าวันนี้เฮ้ยไอ้มัน แต่ไม่โจทย์
ฮะ ตัดครึ่งไหมนี่
อยากทำลองแค่เลย
เพราะอันนี้มันตัดร่องไง ลายยาวมันตัดร่อง น่าจะปลูกลายยาวนี่เนาะ
อยากพุ่งลอยแล้วพุ่งเอง รอไปว้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับคอยติดตาม EP หน้านะครับ ว่าทีมงานของเรา จะทำอะไรกันต่อนะครับ แปลงนี้สรุป
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
พึ่งของแท้ครับ
รังผึ้งคุยกันรังผึ้ง
ใครจะกินน้ำผึ้ง
สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมาก
การตนะ
มันไปตาม
สวัสดีครับ มาแล้ว
ไม่ได้ทำลายยาวเลย
บ๊ายบาย